Flat Bear มาเคลียร์บอร์ดได้ โอเค เดี๋ยว matchup นี้ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้นะ น่าจะชนะได้ โอเค โอเคขว้างระเบิดไปแล้ว Reserve Beta ใช่ครับ Flash Bomb Flash Bomb ระบบ Legion คือสาย bundle ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเลือก save ด้วย Freljord ไหมใช่ใช่ครับ ก็คือเราจะใส่ bundle ไม่ได้นะ ถ้าเราเล่น Piltover แล้วเราเลือก Freljord ก็คือจะใส่ bundle ไม่ได้แล้ว แต่คือปัญหาแม่งคือ Plank เนี่ยแหละ ปัญหาคือ Plank เว้ย ถ้าแม่งมา Plank โดนบายยิงอย่างเงี้ย Plank โดนมายิงลำบาก Aloof Traveler นี่ไง นี่ไง แล้วไอ้เชี่ยแกนคอร์สบวก2แล้วแม่งลบ Attack Sting Officer เหลือ0ไอ้เชี่ยการ์ดใบนี้ไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์โดยสมบูรณ์แบบครับ ทุกคน ก็คือมึงอยู่บนมือจนจบเกมอะเพื่อนไม่ต้องลงไปหรอกนะ อยู่บนมือไปจนจบเกมเลย
Got this from a side quest.
ไอ้เหี้ยเชี่ยแผงมันเดือดเกินไปอ่ะ
No backing down.
มันเดือดจังเลยอ่ะไอ้ยาตัวบล็อก elusive เออเอามาบล็อก elusive ได้บล็อก elusive ได้
What have we here?
ลงไปบล็อก elusive ได้ bro มันเห็นมือใช่แถมมันรู้ด้วยว่ามี Mystic Shot เนี่ย คือแบบ value ของการ์ดหนึ่ง mana เนี่ยแม่งเยอะเกินไปเว้ย Plank หนึ่ง mana แม่งเยอะเกินไป value
Here I go.
เยอะแบบบ้าบออ่ะ บ้าบอ bro แต่ไม่เป็นไรกูปาระเบิดแม่นนะกูนักวางระเบิดมือหนึ่งโอ้
I hope you weren't using.
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วคือตอนนี้แม่งเห็นสามใบแล้วอ่ะ นี่ไงมึงโดนกูนักวางระเบิด เชี่ยมือวางระเบิดอันดับหนึ่งอ่ะ ถ้าวางระเบิดมีในโอลิมปิกก็กูเนี่ยแหละตัวแทน โดนกูเพื่อน โดนกูแทบจะหมดมือ เอาไง
Finder sharers.
Aloof อ่ะ เราเปิด mana ไว้ก่อนเนาะ เราเปิด mana ไว้ก่อน เปิด mana ไว้ก่อนเปิด mana ไว้ก่อน
I'm Fizz.
อ่ะลง
Notify patrol to close in on this location.
ลง Elusive Blocker ไปก่อน
We'll prepare 'em a nice welcome.
Treasure! Treasure!
Elusive Blocker ไปก่อน
Ready, Hammer?
ตัวมันเดือดไปอะดิ
Turning yourself in?
แต่เรากันได้เรายังกันได้นะเคลินสับเข้าไปเพิ่มอีก
The trap. Stand aside. An expert is at work.
ไอเชี่ยเอ้ยไอเชี่ยฝีมือตกไอเชี่ยกูแพ้ละ กลายเป็นมือวางอันดับ2ละไอเชี่ย โอ้ไม่ทำไมไม่ยิงฟิส
One step ahead.
Prepared for anything.
ทีโม่ก่อนทีโม่ก่อน
Teemo, that is not regulation equipment.
ฝีมือตกไอเชี่ยฝีมือตกรวดเร็วไปหน่อยวะ
Listen well, the waters speak through me.
คือตอนนี้แม่ง play around ง่ายมากแม่งต้อง play around การ์ดอีกแค่2ใบอะ โอเค โอเค3 Flash Bomb
Here's my calling card.
3 Flash Bomb ครับทุกคน เอ๊ะน่าจะยิงมาเลย โอ้ โอ้มือวางอันดับไม่เทพแล้วว่ะ ทรัพยากรหมดไวนะมีฟิตไม่มีแท็กเกิลเลย
Commence operations! Recover Moonstone! Nothing like the great outdoors.
Or the greater indoors.
โอเคทิ้ง Hidden Pathway ไปว่ะ นี่ไงทิ้ง Bicycle มันไป ทิ้ง Bicycle แบบเดือดๆ มันจะมีการ์ด burst เล่นกับฟิตไหมวะ ไม่รู้ว่าผมยิง safe ดีกว่าเนาะ ยิง safe ดีกว่ายิงไอ้2-1นี่ดีกว่า โหมหน้าเราระเบิด
Don't ask how I got it.
โอ้โหแล้วมึงได้ elusive เพื่อน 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 why are you so good why are you so good I don't get it I don't get it เอาไง มีเวทอีกใบไหม มีเวทอีกใบไหมเพื่อน มีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีอะดิ มีอะดิ Flash Bomb Flash Bomb please หน้ายิงฟิตยิงฟิตก็โดนไปเมื่อกี้ดิ
Tide's coming in.
ยิงฟิตโดนไปเมื่อกี้อะดิ bro โดนไป burst ระเบิดนะผมฟิตฟิตเนาะ ฟิตฟิตเชี่ยปล่อยเคสตายไป ไม่อยากโดน damage ที่หน้า สับเข้าไปอีก
Laying
I did my best.
สับเข้าไปอีกครับ Flash Bomb ขวา ขวา bro ขวา
Nothing like the great outdoors.
ไม่ save เคสลีนเราผมว่าเราอยู่ในจุดที่แบบไม่อยากโดนไม่อยาก
Or the her
take damage เพิ่มแล้วอะ ไปเคลียร์เรากำลังจะหมด ตัวบล็อก elusive เราเหลือตัวเดียว
Welcome to Bandle Scout Camp, recruits!
โอเคทิ้งนามิ
Mushrooms.
ทิ้งนามิ ลาก่อนนามิเพื่อน ลาก่อน มือปาระเบิดอันดับขึ้นละอันดับขึ้นละ โอเคมึงแพ้งกูอีกเหรอ มึงแพ้งกูอีกเหรอ น่าจะตีว่ะน่าจะเอา3-4 3-2ตี ตียิงอะทำไมไม่โดนซ้ายวะเพื่อน ยิงได้แชมป์ไม่โกงเหรอไม่โกงครับไม่โกง แทงไปเลยเพื่อนไม่สนไม่สน มึงอย่าเอา Mystic Shot กูยิง6ปะล่ะ มึงเอา Mystic Shot กูยิง6ปะล่ะไอ้หน้าส้นตีน
This is gonna be fun! Tide's coming in!
Holy shit Holy shit I feel so bad bro I feel so bad
Bandle Scouts are never afraid!
I feel so bad Oh my god
When nature calls, a Bandle Scout follows!
I feel so bad bro 6 mana ยิง2 Oh my god Oh my god
One jump ahead of you. So close. This is gonna be fun. Can't spoil the surprise.
โอเค โอเค you see me
To go.
2 Flash Bomb to end them all 2 Flash Bomb to end them all
This will be my magnum opus.
2 Flash Bomb to end them all ธรรมดา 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 ขายของหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนแห่งให้ความยอมรับนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Amber ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้น ลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเอง รวมไปถึงวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบา แต่มีความทนทานสูงตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมากเพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียว ส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด100 บาทได้เลยและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับโบร